พี่รีจะเย็บกุ๊นช่วงตำแหน่งผ่าหลังก่อนนะคะ ตัวนี้เราเรียกว่ากุ๊นหยดน้ำนะ ผ้ากุ๊นที่เราจะมากุ๊นจะตัดให้ยาวกว่าตำแหน่งที่เรากุ๊น คือเผื่อไว้ก็ดี ถ้ามันเหลือเราก็ตัดทิ้งนะคะ เราจะเย็บด้านถูกตลบไปด้านใน หรือจะเย็บจากด้านในตลบออกด้านนอกได้หมดเลย แล้วแต่เราถนัด อ่าเริ่มต้นเลยนะ ตัวนี้พี่รีจะเย็บด้านนอกนะ ตลบไปด้านใน จับด้านถูกของผ้ากุ๊นทับกับ ตัวเสื้อด้านถูกนะคะ ก็คือถูกกับถูกประกบกันนั่นเอง ให้ริมข้างของเขาเท่ากัน เย็บห่างริมอยู่ที่หนึ่งกระเบียดนะคะ เย็บย้ำ ทุกครั้งตอนเริ่มต้นต้องเย็บย้ำด้วยนะคะ เย็บห่างจากริมครึ่งนี้อ่าหนึ่งกระเบียด ห่างจากริมหนึ่งกระเบียด เราค่อยๆจับให้ด้านริมเขาเท่ากัน ค่อยๆจับด้านริมให้เท่ากัน โค้งตาม หยดน้ำที่เราตัดนะคะ หรือจุดที่เราผ่า โค้งตามไปเลย อันนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆทำ ค่อยๆโค้ง ผ้ากุ๊นต้องตัดผ้าเฉลียงนะ จัดระเบียบให้เรียบร้อยวางให้เขาเท่ากัน จุดนะคะ จุดสิ้นสุดให้เราเย็บย้ำทุกครั้งเลย เย็บย้ำ ถ้าผ้ากุ๊นเหลือหรือยาวเกินไปให้เราตัดออกได้เลยนะคะ ในส่วนนี้ ตอนนี้เราจะได้ ริมเล็กๆประมาณนี้เลย จับด้านริมของผ้ากุ๊นพับลงมาชนกับริมผ้าที่เราเย็บนะคะ แล้วพับมาอีกรอบหนึ่งให้ด้านริมตำแหน่งริมนะคะ อยู่เท่ากับเส้นด้าย ก็คือริมนี้นะ พับอีกรอบหนึ่ง พับมาให้ชนกันแล้วก็พับอีกรอบหนึ่ง โดยจุดที่พับให้ทับกับเส้นด้ายที่เราเย็บแบบพอดีเลยนะ แล้วเราก็จะเย็บรอบ รอบผ้ากุ๊นของเรา ซึ่งจุดนี้พี่รีไม่กลัดผ้าไม่กลัดเข็มหมุดนะ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ไม่ได้ยาวมาก เราพับแล้วเราก็เย็บเลย มาอีกรอบนึงนะคะ ให้เราพับผ้ากุ๊น ผ้ากุ๊นของเราต้องดึงออกมาด้วยนะคะ ดึงออกมาหรือไม่ก็เอาไปรีดก่อน พับลงมาจากริมให้ชนกับ ตัวเศษผ้าที่เราเย็บนะคะ ให้เขาชนกันแบบนี้นะ แล้วเราก็พับด้านริมลงมาเท่ากับเส้นด้ายที่เราเย็บ เราจะได้ริมเล็กๆ และเวลาเราเย็บนะ เราจะให้ ริมอยู่เท่ากับนะริมตรงนี้นะ ให้อยู่ ชนกับตีนผีของเรา ฝั่งด้านนี้ แต่ว่าเป็นด้านในนะคะ เย็บย้ำ จุดอื่นๆนะคะ เราทยอยค่อยๆพับทีละจุดให้เหมือนกัน เราทยอยค่อยๆพับ พับเข้ามาให้เหมือนกันเลยนะ อันนี้อาจต้องใช้การฝึกฝนนิดนึง ต้องทำบ่อยๆ ถ้าเราไม่ชิน ให้เราฝึกกับเศษผ้าไปก่อน แล้วค่อยมาลงกับตัวเสื้อจริงๆนะคะ พับเข้ามา ค่อยๆพับมือนะคะ นิ้วเราค่อยๆลูบ พับมาชน ริมด้านใน นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบ เราต้องฝึกคุมผ้า แล้วเราจะเย็บออกมาได้สวย ค่อยๆพับนะคะ ค่อยๆพับ จุดไหนที่เกินเดี๋ยวเรามาตัดออกทีหลัง ให้พับพอดีกับเส้นด้ายที่เราเย็บเลยนะ พอเย็บออกมาแล้วมันจะสวย เย็บย้ำทุกครั้งนะคะ เมื่อถึงจุดสิ้นสุด เราก็จะได้แบบนี้แล้ว กุ๊นหยดน้ำนะคะ เดี๋ยวไปรีดก็จะสวยแล้ว อันไหนที่เกินตัดออกได้เลยนะ ช่วงไหนเกินเราตัดเล็มออกได้เลย